มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาเว้าเรื่องมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย หมู่โทรมาหลิ้นนำ หมู่ว่า ตายเฮ้ย โตไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย 4 ปี 5 ปี คือสิมีเงินหลายเนาะ คือสิมีเงินเก็บหลาย ว่าอยากตอบว่า เงินออกแต่ละวิก เงินสิบ่พอซื้อกิน แต่ก็บ่ตอบ อดเอา ในใจอยากตอบอยู่ แต่บอกหมู่ไปว่า เออ พอมีอยู่เฮ้ย พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินอยู่ ก็บ่ได้หลายดอก หมู่ก็ว่า ตาย บ่เชื่อดอกเฮ้ย โตไปเฮ็ดงานโดนปานนั้น ก็พอมีอยู่ แต่ที่แท้จริงเด้ เงินออกแต่ละวิกบ่พอฮอดคลาด อีกเรื่องหนึ่งเนาะ หมู่ถามว่า ตาย โตไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย คือสิขาวคือสิงามเนาะ ข้อยอยากตอบว่า โอ้ย กูทั้งแหล่ทั้งดำ แต่ก็บอกหมู่ไปว่า โอ้ย งามอยู่เฮ้ย ทั้งขาวทั้งงามอยู่ใด๋ โตบ่มาหวา โตบ่มาเบิ่งหวาอยู่ประเทศไทย งามอยู่ ขาวอยู่ แต่ที่แท้จริงมาเห็นตัวจริงเด้ หน้าทั้งแหล่ทั้งดำ สิวก็มี